Mint Horror การ์ตูนผีของมิ้นจัง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรา กดเลยกดเลย
ตอนจดหมายลูกโซ่ การตายของวนิดา ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ได้มีการแพร่กระจายเกี่ยวกับจดหมายลูกโซ่ เกี่ยวกับการตายของวนิดา โดยเนื้อหาในจดหมายถูกระบุไว้ว่า คนที่ฆ่าฉัน มันจะต้องชดใช้ในสิ่งที่มันทำกับฉัน ใครได้รับจดหมายฉบับนี้ ให้ส่งต่อไปให้คนที่เธอคิดว่าฆ่าฉัน ถ้าไม่ส่งต่อให้คนอื่นภายใน สิบสอง ชั่วโมง แกจะเป็นรายต่อไปที่จะต้องตาย
ใครมาเล่นตลกอะไรอีกล่ะเนี่ย
อ้อยพูด ก่อนที่จะโยนจดหมายนั้นทิ้งลงขยะ และเธอก็ไม่สนใจมัน จนเมื่อเวลา สิบสอง ชั่วโมง ตามที่จดหมายระบุแล้ว อ้อยเธอก็ได้กระโดดลงจากสะพานลอยฆ่าตัวตาย และเสียชีวิตในที่สุด จนทำให้หลังจากนั้น ข่าวลือเรื่องจดหมายลูกโซ่นั้น ถูกแพร่กระจายอย่างแพร่หลายปากต่อปากอย่างรวดเร็วไปทั่วทั้งโรงเรียน หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็พบว่ามีจดหมายลูกโซ่ปรากฏขึ้นมาบนโต๊ะของนักเรียนสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีชื่อว่าส้ม ทำให้เพื่อนในห้องที่เห็นเหตุการณ์ ต่างพากันซุบซิบเรื่องจดหมายลูกโซ่ที่ถูกส่งมาถึงส้ม
ใครแกล้งเอาจดหมายบ้านี่มาวางบนโต๊ะของฉันบอกมานะ
ส้มโวยวายเสียงดังใส่เพื่อนในห้องด้วยความโมโห ไม่มีใครแกล้งแกหรอกนะส้ม พวกเราเองมาถึงห้องก็เจอจดหมายนั่นวางอยู่บนโต๊ะแกแล้วนะ แกควรจะรีบส่งจดหมายไปให้คนที่แกคิดว่าเป็นคนฆ่าวนิดานะส้ม ไม่งั้นแกอาจจะต้องตายเหมือนอ้อยมันนะ
ไร้สาระ พวกแกจะให้ฉันเชื่อเรื่องไร้สาระพรรค์นี้น่ะเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ มันต้องมีใครแกล้งฉันแน่ๆ
แกควรจะเชื่อนะส้ม เพราะอ้อยมันยังตายจริงๆเลย หลังจากได้รับจดหมายนั่นน่ะ แกมีส่วนในการตายของวนิดาหรือเปล่าล่ะ จดหมายนั่นถึงส่งมาที่แกนะส้ม แพรวซึ่งเคยเป็นเพื่อนรักของวนิดาในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ พูดกับส้ม
นี่แก หาว่าฉันเป็นคนฆ่าวนิดาเหรออีแพลว
ฉันไม่ได้บอกแบบนั้นสักหน่อย แต่ในจดหมายนั่น มันก็บอกนี่ว่าให้ส่งต่อไปให้คนที่คิดว่าฆ่าวนิดาน่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีคนคิดว่าแกฆ่าวนิดา จดหมายถึงส่งมาที่แกไง แกเองก็ชอบแกล้งวนิดามันอยู่แล้วนี่
อีแพลวพูดแบบนี้แกอยากโดนดีนักใช่ไหม
แล้วในตอนนั้นเอง อาจารย์ก็ได้เข้ามาเพื่อเตรียมสอนพอดี ทั้งสองจึงได้หยุดเถียงกันเรื่องนี้ และนอกจากนี้ในวันนั้นทั้งวันเพื่อนที่โรงเรียนเมื่อรู้ว่าส้มได้จดหมายลูกโซ่ ก็พากันถอยห่างส้ม เนื่องจากกลัวว่าส้มนั้นจะเอาจดหมายลูกโซ่นั้นมาให้ตนเอง จนทำให้ส้มไม่รู้จะเอาจดหมายไปให้ใครต่อดี อีกใจหนึ่งเธอก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่นักด้วย
โถเอ้ยก็อีแค่จดหมายที่ใครเขียนส่งมาก็ไม่รู้ ฉันจะกังวลทำไมล่ะเนี่ย
แล้วส้มเธอก็ได้ย้อนคิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่วนิดาเสียชีวิต วันนั้นอ้อยและส้มได้ต่อว่าวนิดาอย่างรุนแรง เรื่องที่วนิดาไปฟ้องครูเรื่องที่อ้อยและส้มโดดเรียนออกไปหาผู้ชายอยู่บ่อยๆ จนทำให้อ้อยและส้มเกลียดวนิดามาก วันนั้นหลังเลิกเรียนช่วงเย็น ทั้งสองคนจึงได้พาวนิดาไปที่ห้องเรียนศิลปะ ก่อนที่จะทำลายวนิดาอย่างหนัก และหลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาก็มีคนพบศพวนิดานอนจมกองเลือดตาย เนื่องจากหัวเธอโดนกระแทกกับของแข็งบางอย่าง ที่ตำรวจเองก็ยังหาไม่พบว่าสิ่งนั้นที่ฆ่าวนิดามันคืออะไรกัน
โถเอ้ย ยายนั่นตายตายไปซะได้ก็ดีแล้วนี่นา ขนาดตายแล้วยังจะมาก่อปัญหาน่ารำคาญให้ฉันอีกเหรอเนี่ย
และในเช้าวันต่อมาที่บ้านของส้ม แม่ของส้มก็พบว่าส้มได้กรีดข้อมือฆ่าตัวตายเป็นที่เรียบร้อย ทำให้เรื่องจดหมายลูกโซ่ ใครฆ่าวนิดาถูกลือกันอย่างหนาหูมากขึ้น รวมถึงแพรวเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของวนิดา เธอเองกลับคิดย้อนถึงวันเวลาที่เคยหัวเราะและยิ้มอย่างมีความสุขร่วมกันกับวนิดา และคิดถึงคำสัญญาที่ว่า เราสองคนจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป และในเย็นวันนั้น ในขณะที่แพรวกำลังจะกลับบ้าน หลังทำเวรประจำวันเสร็จ แพรวก็ได้เดินมาที่ล็อกเกอร์เก็บของของตนเอง ก่อนที่แพรวนั้นจะต้องตกใจเมื่อพบว่ามีสิ่งหนึ่งวางอยู่ในล็อกเกอร์ของเธอ มันก็คือจดหมายลูกโซ่ที่ถูกส่งมาถึงแพรวนั่นเอง เฮ้ย พอเถอะส้ม ถ้าซ้อมมันมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะตายเอานะ
ดีนะสิ ตายตายไปซะได้ก็ดี คนขี้ฟ้องแบบนี้น่ะ
แต่ส้มก็หยุดตามที่อ้อยบอก ก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินออกมาจากห้องศิลปะ โดยปล่อยให้วนิดานอนหมดสภาพอยู่ที่พื้นในห้องศิลปะนั้น ก่อนที่ต่อมาจะมีใครบางคนเดินเข้าไปหาวนิดาที่นอนไร้เรี่ยวแรงอยู่ที่พื้น ก่อนจะจัดการใช้รูปปั้นสัตว์ทุบไปที่หัวของวนิดาจนเธอล้มตายในที่สุด ใครใช้ให้แกปากมาก คิดจะไปฟ้องพ่อแม่ฉัน เรื่องว่าฉันท้องกันล่ะนางบ้า แกน่ะสมควรแล้วที่จะต้องเจอแบบนี้ สัญญานะว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปน่ะ สวัสดีค่ะ มินนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สงสัยแล้วยังไม่ทราบนะคะว่าทำไมช่วงหลังๆมาเนี่ย มิ้นถึงนานๆลงคลิปทีลงคลิปช้าจังเลย จริงๆนะคะ มิ้นต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย มิ้นมีปัญหาสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องมดลูก คือมิ้นมีถุงน้ำอะในมดลูกหรือว่าเนื้องอกนะคะ ทำให้ตอนเนี้ยกำลังกินยารักษาจากคุณหมออยู่ แล้วที่ลงคลิปช้าเนี่ย มิ้นจะมีปัญหาตรงที่เวลาที่มิ้นนั่งนานๆอะ มิ้นจะไม่สามารถที่จะนั่งตัดคลิปนะคะ หน้าคอมให้น้องๆดูนานได้ เพราะเวลาที่มิ้นนั่งตัดคลิปการ์ตูนเนี่ย หน้าคอมเองนานๆอะ มิ้นจะมีอาการปวดหน่วงนะคะ ปวดลงช่วงล่าง ปวดมดลูกมาก ทำให้บางทีเนี่ยลงคลิปช้า แล้วก็ไม่สามารถตัดคลิปนะคะ บ่อยๆให้น้องๆดูได้เหมือนเมื่อก่อน แล้วนอกจากที่มิ้นจะมาแจ้งเรื่องนี้นะคะ มิ้นก็ยังมีช่องใหม่นะคะ ของมิ้นเอง มาแนะนำน้องๆด้วย สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเห็นหน้ามิ้นนะคะ เพราะมิ้นเนี่ยเคยสัญญาไว้ว่าถ้าช่องการ์ตูนของมิ้นเนี่ยคนติดตามเยอะนะคะ มิ้นจะเปิดหน้าให้น้องๆดู เอาเป็นว่าถ้าน้องๆคนไหนอยากเห็นหน้ามิ้นนะคะ เข้าไปดูในช่องใหม่ของมิ้นเลยแล้วกัน มิ้นจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ตรงช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะปักหมุดไว้ให้ น้องๆนะคะ สามารถกดลิงก์นั้นนะคะ เข้าไปดูช่องใหม่ของมิ้นได้เลย แล้วถ้าน้องๆนะคะ เข้าไปดูกันแล้วนะคะ มิ้นอยากรบกวนนะคะ ให้น้องๆช่วยกดติดตาม แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปกันให้มิ้นหน่อยนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับมิ้นก็ได้นะคะ มิ้นจะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้าไปกดแล้ว แล้วก็คอมเมนต์แล้วนะคะ มิ้นก็จะขอบคุณเป็นอย่างมาก แล้วเร็วๆนี้นะคะ มิ้นก็ว่าจะมีแผนนะคะ ให้น้องๆอ่ะส่งเรื่องผีนะคะ ที่น้องๆเจอจากประสบการณ์จริงของน้องๆนะคะ มาให้มิ้นที่อีเมล แล้วเดี๋ยวมิ้นนะคะ จะนำไปเล่าในวันฮาโลวีนในช่องนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้เรื่องนี้มิ้นจะมาแจ้งอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วมิ้นจะพยายามทำการ์ตูนนะคะ มาให้น้องๆดูกันเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามกันเสมอและไม่หายไปไหน
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้ กับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น หรือขอเรื่องผีที่อยากให้เรานำมาทำเป็นการ์ตูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ